แล้วก็อยู่ในงานพิธีบวงสรวงละครเรื่อง RakMaiMeeWanTai ที่อดีตคู่รักโดม Ploy มาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกในเรื่องนี้นะคะแหม่ว่าแต่พระนางไม่ทราบว่าอยู่ไหนเดี๋ยวจอยขอไปซอกแซกตามหาก่อนนะคะพี่โดมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
เสร็จยังเสร็จยัง
ก็ฮะเสร็จแล้วครับรอครบสูตรแล้วตื่นเต้นมากครับถือว่าเป็นเรื่องแรกอะเนาะน้องใหม่น้องใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรบ้างนางเอกกำลังจะมาครับเฟิร์นวันนี้นางเอกเตรียมตัวมาจากบ้าน
แม้พอได้เริ่มสิบโมงตรงปุ๊บคุณนิดอรพันธ์วัชรพลก็นำทีมผู้กำกับเหล่านักแสดงทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครรักแนว comedy ดราม่า RakMaiMeeWanTai ที่จับอดีตคู่เลิฟสนั่นวงการ Ploy โดมมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกแถมยังเป็นการเปิดซิงหนุ่มโดมลงจอแก้วเป็นครั้งแรกอีกด้วยอาอาครั้งแรกของโดมในพิธีบวงสรวงหนุ่มหล่อเลยขอปักบายศรีตามที่ผู้ใหญ่บอกเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็พี่นิดแนะนำบอกให้ปักที่ยอดไข่นะครับ
เขาเรียกว่าบายศรีพี่โดม
ถูกจับตามองอยู่แล้วโดม Ploy มาคู่กันอีกครั้ง
ก็ต้องมีอยู่แล้วเราทำงานตรงนี้เรารู้แล้วค่ะว่าเราจะเจออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้ว Ploy ก็พยายามจะไม่เสพนะชิวๆไปปล่อยๆไป
ใช่ครับเพราะเราทำงานตรงนี้มานานพี่เรารู้อยู่แล้วเราว่ามันต้องมีเรื่องแบบนี้ครับ
พี่โดมไม่อ่านน้องเพนอ่านหรือเปล่าคะงั้นเอาหนังสือมาวางให้อ่าน
ส่วนที่หล่อเท่ขาวเด้งไม่แพ้กันอย่างหนุ่มกันก็บอกว่าเรื่องประกบหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลัมน่ะสบายมาก
เท่ไม่แพ้พี่โดมเหมือนกันนะเนี่ย
ผมอยากจะปฏิเสธนะครับแต่หลักฐานมันทนโทษ <laughs> มันยากจริง
ส่วนหนุ่มแน็กชาลีที่ประเดิมละครเรื่องแรกก็บอกว่าหนักใจมากๆไม่ใช่เรื่อง acting แต่เป็นเรื่องของอายุค่ะ
เรื่องนี้เราต้องเล่นมันโตมากก็แบบจะกังวลมากกว่าสำหรับเรื่องนี้
ว่าหน้าเด็กเกินไป
ใช่ครับผมหน้าผมเด็ก
ไม่เหมือนพวกพี่เลย
ปิดท้ายกับผู้จัดมือทองคุณนิดอรพันธ์กับผู้กำกับอ้วนกลมพี่ปลาพีรพลที่บอกว่าละครเรื่องนี้ทุ่มเงินไม่น้อยอยู่เหมือนกัน
กี่ล้าน
ใครฮะ
เขาถามว่างบ
เยอะฮะ
เท่าไหร่ครับพี่คะ
ก็เป็น